แขกผู้มีเกียรติ ก็ตอนนี้ มาถึงแล้วกองแก้วรามวัดหาดผาคำก็จะได้ กราบอาราธนานิมนต์ พระคุณเจ้าท่านพระครูสุวัฒน์นันโชตินะครับได้มาปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสวัดหาดผาคำตอนนี้สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุโอกาสะคาเดเทพพุทธเทวดาพระแม่ธรณีพิยังยังสังกโตโลกวิทูพระเพชรพระภัยพระนารายณ์พระคงคาพระราชาเจ้าทั้งสี่ตนตนพ่อจึงว่าเต้าสิริยักษ์ราชรักษาลมอยู่ที่ตั้งตะวันออกตนแม่จึงว่านางมันทะโลการักษาแม่น้ำอยู่ที่ตั้งตะวันตกลูกผู้ปีอายจึงว่าปีทองธรณีรักษาไฟอยู่ที่หนเหนือลูกผู้ลาจึงว่านางนานน้อยธรณีรักษากระสถาวัดหาดปะคำ บ้านหาดป่าขนตลอดถึงรักษาวัดวาอารามวัดหาดป่าคำอยู่ที่นี่รักษาพระสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปอยู่หน้าหนใต้นะโมจตุโลธนะเสโตอุโล